เมื่อกี้เซตไมค์ใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
อืมมีคอมเมนต์ว่าเสียงค่อยไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เลย
โอเคได้เลยครับอาจารย์ เชิญครับ
นะครับก็ เรา จบกันก่อนตอนพักเที่ยงนะครับก็คือที่ กฎกระทรวงนะครับฉบับที่2ปี53นะครับ ก็ เรื่องของการที่มาปรับเรื่องของจำนวนลูกจ้างนะครับที่ พูดถึงเรื่องของนโยบายนะครับพูดถึงเรื่องนโยบายโครงสร้างด้านการบริหารด้านความปลอดภัยต่างๆนะครับ ก็ เพื่อควบคุมการทำงานนั่นแหละนะครับที่กำหนดขึ้นมานะครับในเรื่องของ การดำเนินการกิจการต่างๆนะครับก็ควบคุมการทำงานนะครับ ตรงรูปภาพนะครับเรื่องของเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรและเครื่องจักร นะเครื่องจักรในปี52นะครับซึ่ง ตอนนี้กำลังจะ ออกนะครับกำลังต่อที่จะออกในตัวฉบับปี52นะครับแล้วก็กฎกระทรวง49เนี่ยนะครับก็ กำลังจะออกนะครับที่จะออกใหม่นะครับหลายๆที่มีอยู่2ฉบับก็จะรวมเป็น1ฉบับนะครับ1ฉบับ แล้วก็ที่มี ผู้ที่เรียนสอบถามมาในเรื่องของ อะไรนะ หัวหน้าหน่วยงานเนาะหัวหน้าหน่วยงานจะเป็น เลขาคปอ.นะครับ
จปวิชาชีพเป็นเลขาคปอรวบเดียวเลยได้ไหม
ซึ่ง ก็จะฉบับใหม่เนี่ยจะไม่ได้นะครับฉบับใหม่เนี่ยยังไงก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าเท่าที่
ครับ
เคยรับฟังเคยคุยเคยไอเนี่ยนะครับ ไม่ได้นะครับซึ่งฉบับเดิมเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่เนาะนะครับฉบับใหม่เนี่ยก็น่าจะออกผมว่าน่าจะ
ปีนี้ไหมอาจารย์
ช้าสุดก็น่าจะประมาณหลังเมษา หลังสงกรานต์นะครับช้าสุด
อืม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 
เพราะว่าตอนนี้ มันจ่อไปอยู่ที่กฤษฎีกาแล้วมันตอนนั้นมันติดอยู่แค่จปวิชาชีพแค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
แต่ตอนนี้จปวิชาชีพไม่ติดแล้วอ่ะถ้าจปวิชาชีพไม่ติดแล้วเนี่ย
อืม
ผมคาดว่ายังไงก็น่าจะ ไม่เกินสิ้นเมษาเนี่ยนะครับ
อืม
พฤษภา น่าจะออกหลังๆวันแรงงานอะไรประมาณนี้ครับเนาะ
อ่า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 
คาดว่าเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วกฎหมายจะออกประมาณอย่างเงี้ยนะครับวันสำคัญสำคัญ
อืม ครับงั้นเราจะได้กฎแสดงว่าปีนี้เราน่าจะได้กฎกระทรวงใหม่ทั้งหมด แทนของเก่าเลยนะเนี่ย
ผมว่า ออกหมดนะครับ ไป4ฉบับเนี่ยนะครับ4ฉบับที่ยังไม่ออกเนี่ยน่าจะออกทั้งหมดในปีนี้
อืม ครับ
เครื่องจักรก่อสร้างนะครับพวกนี้ก็
ออกมาแล้ว
เครื่องจักรอะไรนะหม้อน้ำนะครับเครื่องจักรหม้อน้ำแล้วก็ปั้นจันก็น่าจะออก ช่วงนี้เหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
มาพูดถึงเรื่องเครื่องจักรนะครับตอนนี้ยังดูของปี52ก่อนนะครับปี52นะครับเครื่องจักรปี52ก็ จริงๆก็ เป็น อะไรอุปกรณ์ที่ในสถานประกอบกิจการเราอยู่แล้วนะครับเรื่องเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่เอามาใช้นะครับในปี52นะครับ ก็ ส่วนใหญ่แล้ว ของพวกเราก็จะ ค่อนข้างที่จะคุ้นชินกับเดี๋ยว ผมรู้แล้วว่าอาจารย์บอกว่ามีเสียงแทรก ตรง
ครับ
iPad ผมเนี่ย
อ๋อ อ๋ออาจารย์เปิดไว้สองจอใช่ไหม
ผมว่าผมปิดไปแล้วครับ
ได้อยู่นะอาจารย์ อืม
นะครับ
โอเค
ครับผมมาต่อนะครับในเรื่องของ
ครับ
ประเภทของเครื่องจักรนะครับที่มีอันตรายนะครับก็ ถ้าหากว่ารุนแรงหน่อยนึงก็จะเป็นพวก การระเบิดนะครับการระเบิดก็ ถ้าเป็นโรงงาน ที่ใช้ หม้อน้ำนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวที่ ถ้ามันระเบิดขึ้นก็จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงนะครับแต่ว่าการที่มันจะระเบิดได้เนี่ย น้อยมากนะครับที่จะระเบิดเนาะ การระเบิดก็อาจจะเป็นที่เรื่องของระบบการตรวจสอบเรื่องของระบบพวก safety valve ต่างๆนะครับที่ไม่เพียงพอนะครับรวมถึงเรื่องของ ปริมาณน้ำ นะครับปริมาณน้ำใน boiler เองนะครับ ที่อาจจะทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ เกิดการระเบิดขึ้นนะส่วนใหญ่ก็ สิ่งที่เครื่องจักรเล็กลงมานะครับก็คือเป็นพวก ระบบสายพานลำเลียงนะครับสายพานลำเลียงซึ่งจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยเช่นกันนะครับในส่วนของสถานประกอบกิจการต่างๆนะครับ พวกระบบสายพานลำเลียงพวกที่เป็นอะไรนะเครื่องจักรที่ใช้โซ่ใช้
หลุดสงสัยอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะฮะวันนี้ หลุดไปแล้ว อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเป็นใจ เสียงหายคุณมาลาตามตลอดเลย <laughs> ติดตามแฟนคลับอาจารย์จริงๆเลยนะ อาจารย์โจครับ FC บอกว่าเสียงหายครับ <laughs> เหลือแต่สไลด์ไว้ เสียงหายจริงๆครับจริงๆอ่ะ ระหว่างที่รออาจารย์โจนะครับประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อาจารย์บอกว่าสำหรับท่านใดที่ ต้องการวุฒิบัตรวันนี้นะครับแล้วก็สอบให้ผ่านนะครับ อาจารย์ก็จะให้ checklist นะครับ Excel นะเป็น Excel ท่านเอาไปแก้ไปติ๊กไปอะไรของท่านเองได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะอัปเดตกฎหมาย ใหม่แล้วก็กฎหมายที่อาจารย์สอนวันนี้ทั้งหมดนะครับใส่เข้าไปให้แล้วก็เดี๋ยวส่งให้วันที่29นะครับส่งตามอีเมลที่ท่าน ลงทะเบียนไว้ตอนทำข้อสอบนั่นแหละฮะ ก็ประชาสัมพันธ์ไว้นะครับท่านใดที่ แต่ว่าท่านต้องไปสอบนะ <laughs> ท่านต้องไปสอบก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้ทางผมแล้วก็เดี๋ยวผมส่งให้ในอีเมลท่านไฟล์ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับเป็น Excel ท่านก็ เอาไปแก้ไขไป checklist ไป ทำทะเบียนกฎหมาย ของบริษัทของท่านของหน่วยงานของท่านได้ แก้หัวเอาอะไรเงี้ยได้เลยนะครับ อันนี้ประชาสัมพันธ์ให้อาจารย์นะฮะเพราะว่าพอดีคุยกับอาจารย์ไว้ช่วงเที่ยง บอกว่ามันจะได้ประโยชน์ในภาคปฏิบัติมากขึ้น นะครับ อาจารย์น่าจะเข้ามาแล้ว หลุดนะครับเมื่อกี้หลุด FC อาจารย์บอกว่าเสียงหายนะฮะมี FC ตามตลอด <laughs> คอมเมนต์มา เชิญครับอาจารย์เชิญครับ
ครับโอเค เมื่อวานไม่เป็นไรเลยนะครับ แต่วันนี้
วันนี้ อินเทอร์เน็ตคนใช้เยอะครับอยู่บ้าน <laughs> แย่งสัญญาณกัน
เมื่อวานทั้งวันไม่มีหลุดเลย
ที่เรียน BBS ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อวานผมก็เปิดดูโค้ชออนก็ไม่มีหลุดเลยนะครับ
เสถียรดีมากใช่ไหมครับ
ตอนนี้ กลับมีปัญหาเรื่องเน็ต
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเอาเลยครับ FC สู้ตายครับ
อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เครื่องจักรเนี่ยนะครับเป็นประเภทเครื่องปั๊ม อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะ ปรับรูปแบบที่ใช้ เท้าเหยียดหรือใช้มือกดพร้อมกัน สองข้างละนะครับซึ่งเกิดจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับ ก็เลยปรับปรุง อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับในเรื่องของการทำงานเพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับการทำงานนะครับ พอเน็ต มาสไลด์แห้งเหรอ ไม่ไป
ได้ไหมฮะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
อ๋อสไลด์
สไลด์มีปัญหาครับเน็ตมาป๊อปสไลด์มีปัญหา
ครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับอาจารย์ทยอยทยอยครับ เดี๋ยวเรามีเวลาอยู่กับอาจารย์ถึง 2 ทุ่มแน่นอนเรา FC
ออกไม่ได้เดี๋ยวนะครับ ทำไมมัน เดี๋ยวผมขอ
มี
stop
ครับผม
แชร์ก่อนนะครับเพราะว่า
ครับผม
Escape แล้วกดนี่ไม่ออก
ระหว่างนี้ คุยกับอาจารย์ช่วงเที่ยงนะครับว่า มีบางท่านที่อยากจะสอบถามเป็นรายฉบับฉบับไปนะครับ ทีนี้ก็เวลาเราจะน้อยนิดนึงทีนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเปิดห้องซูมให้อีกทีนึงอาจจะเป็นจันทร์อังคารเดี๋ยวรอนัดอีกทีนึงนะครับ ก็คุยเป็นทีละฉบับเลยวันละฉบับไปเลยนะครับให้ท่านถามได้เต็มที่เลยนะครับอย่างนั้นมันจะได้ในเชิงเขาเรียกเชิงปฏิบัติมากกว่า นะครับเวลาไปใช้งานแล้วเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะ ให้เวลาพวกเรานะครับ ลายฉบับไปเลยนะครับเรียงฉบับเลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ประสานกับทางผมอีกทีแล้วก็จะขึ้นแจ้งท่านไว้ที่ โน้ตของกลุ่มเช่นเคยนะครับอะไรที่เป็นประกาศสำคัญสำคัญผมก็จะขึ้นไว้กับโน้ตของกลุ่มนะครับ และท่านใดที่ช่วงเย็นนะครับจะเป็นช่วงเย็นหลังเลิกงานประมาณสักทุ่มสองทุ่มเนี่ยนะครับ เราก็จะซูมกัน ซูมนะครับมันจะได้ถาม กันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นไลฟ์ มันจะเป็น one way นะครับแต่เป็นซูมมันจะ two way นี่จะได้น้ำได้เนื้อมากกว่า นะครับแล้วก็เดี๋ยวอัดหน้าจอไว้เดี๋ยวก็เอาไปลง YouTube ให้แล้วก็ไปลง Facebook ให้อีกทีหนึ่ง นะครับถ้าใครสนใจ Zoom Meeting ก็เตรียมตัวนะครับช่วงเย็นทุ่มสองทุ่มนะครับ วันธรรมดานี่แหละฮะเดี๋ยวผมแจ้งรายการตารางงานให้ท่านทราบอีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ เชิญครับอาจารย์
ครับผม เรียนแล้วนะครับก็เรื่องของ เครื่องจักรนะครับซึ่ง ที่เป็นอุปกรณ์ที่นำมาใช้งานเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเรื่องของ วัตถุประสงค์ในเรื่องของการป้องกันการสัมผัสนะครับเกี่ยวกับตัวของเครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์นั้นโดยตรงนะครับ คือป้องกันให้คนเข้าไปสัมผัสมันน้อยที่สุดนะครับถ้าคน สัมผัสน้อยที่สุดนั้นก็คือเท่ากับว่าการได้รับบาดเจ็บนะครับจาก อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็จะน้อยลงนะครับก็จะลดน้อยลงนะครับรวมถึงเรื่องของ การป้องกันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับจากการใช้เครื่องจักร นะอุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมถึงการป้องกันอันตรายจากเครื่องจักรที่ชำรุดนะครับรวมแล้วก็เรื่องของ อันตรายจากการบกพร่องของตัวบุคคลเองนะครับซึ่งการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรบางทีสภาพร่างกายไม่พร้อมนะครับ ก็อาจจะทำให้ในเรื่องของการทำงานเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับอาจจะ เป็นเรื่องของอะไรนะสภาวะที่เหม่อลอยอะไรต่างๆนะครับ นะเรื่องของ การป้องกันนะครับการป้องกันก็ การป้องกันอันตรายจาก อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราก็จะมองที่เรื่องของการป้องกันตั้งแต่ อะไรฮะ ต้นเหตุนะครับ หรือว่าต้นตอของ สิ่งของต่างๆเหล่านั้นก็คือที่ซอสนะครับที่ตัวของเครื่องจักรเองนะครับ ว่ามีการป้องกันมีระบบป้องกันอะไรบ้างนะครับในการทำงาน เครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆนะครับว่ามี พวก กาด มีอะไรต่างๆไหมนะครับในเรื่องของการที่มีจุดหมุนจุดหนีบต่างๆนะครับที่อวัยวะต่างๆของตัวเราจะเข้าไปสัมผัสกับสิ่งนั้นนะครับก็จะต้องมีกาดที่ครอบเอาไว้นะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ที่ เป็นการควบคุมนะครับสิ่งที่ ตัดกำลังส่งนะครับในเรื่องของ พวก emergency ต่างๆนะครับของเครื่องจักรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านเครื่องกลหรือไฟฟ้าต่างๆเหล่านี้นะครับจะต้องมีระบบการป้องกัน ซึ่งอาจจะเป็นพวก ใช้พวกอะไรเลเซอร์ หรือรั้วกั้นก็สุดแท้แต่นะครับว่าขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพนะครับความสามารถในการลงทุนของสถานประกอบกิจการนั้นๆนะครับว่าจะ ดำเนินการอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ ขีดความสามารถศักยภาพทางด้าน การเงินด้วยนะครับซึ่งเรื่องของการ ดำเนินการด้านความปลอดภัยเนี่ยก็ต้องอาศัยในเรื่องของ งบประมาณนะครับงบประมาณ ซึ่งแม้แต่กระทั่งที่เท่าที่เคยคุยกับอาจารย์เสกนะครับที่ผ่านมาแม้แต่เรื่องของการฝึกอบรมเองนะครับเรื่องงบประมาณ ก็มีส่วนเนาะเพราะว่า
จำกัด จำกัดฮะ
ใช่ครับจำกัดบางทีเนี่ยอย่างคราวที่แล้วเราเคยคุยเรื่องของอะไรอัคคีภัยใช่ไหมครับ
ครับ
40% นะครับ 40% เนี่ยของแต่ละหน่วยงานเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากนะครับ เนาะบางที่ก็ต้องเข้าใจว่าจำกัดเรื่องของงบประมาณยิ่งถ้ามาทำเรื่องของ ป้องกันอุบัติเหตุ จากแหล่งกำเนิดเนี่ย นะครับหรือว่าที่ตัวซอสเนี่ย ค่อนข้างที่จะแพงนะครับค่อนข้างที่จะลงทุนแพงเหมือนกันนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็ ต้อง อาศัยความสามารถของแต่ละสถานประกอบกิจการนะครับ
ครับ
แต่ถ้าป้องกัน ส่วนใหญ่ก็จะต้องป้องกันถ้ามันแยกเครื่องจักรออกจากคน ไม่ได้ชัดเจนนะครับส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีการกั้นเนาะ ปิดกั้น
ครับมีการ์ดแล้วก็ใส่
ใช้
PPE ครับอาจารย์
ใช่ครับปิดกั้นแล้วก็ใช้ PPE แทนเพราะว่าถ้าลงทุนกับตัว
ครับ
ซอส โดยตรงจริงๆค่อนข้างจะแพงอย่าบอกว่าอย่าพูดถึงสถานประกอบการ ทั่วๆไปนะครับแม้แต่ขององค์กรใหญ่ๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะมองเรื่องของตรงนี้ ลำบากเหมือนกันนะครับเรื่องของงบประมาณนะ อย่างของพวกผมเองก็ยังต้องคิดกันเลยครับว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ
ครับ
ต้องคำนวณกันนะครับว่าระยะเวลาเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยใช้กี่ปี นะครับ ถ้าใช้ไปแล้ว 4-5 ปีแต่ลงทุนเป็น10 ล้านก็ไม่น่าจะคุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับต้องหาวิธีอื่นไอ้นี่ก็คือเรื่องของ
ครับ
อุปกรณ์ที่เราต้องคำนึงถึงเรื่องของงบประมาณด้วยนะครับในเรื่องของการที่จะไปติดตั้งอุปกรณ์นะครับเนาะ
อาจารย์ครับสำคัญคือแชร์นิดนึงนะครับพอดีงบประมาณก็จำกัดที่จะ
เรื่อง ครับ ครับ
engineering control เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อย่างผมเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการโอเคมีการ์ดมีอะไรแหละแต่ว่า
ครับ
ใช้ตัว Safety WI ช่วยครับอาจารย์ ช่วยเยอะๆก็คือกำหนดขั้นตอนวิธีการทำงานที่มันปลอดภัยให้นะครับ โดยเฉพาะเครื่องจักรเนี่ยต้องมีทุกตัวเลยครับ
ครับ
ต้องมีทุกตัวแล้วก็ต้องให้หัวหน้างานเขา
ครับ
ร่วมกันเขียนแล้วก็เทรนนิ่งพนักงานครับตรงนี้มันถึงจะปลอดภัยมากขึ้น ลำพัง PPE ก็เขาไม่อยู่ ครับมันแค่ลดความรุนแรงลงได้นิดหน่อยเท่านั้นเอง ครับผมครับ
ครับ ครับผมครับ ก็ มันก็อาจจะ คือผมก็พอมีประสบการณ์ตรงนี้เหมือนกันนะครับอาจารย์ คือ มีเขียนติดไว้ครับตรงหน้างานเลยครับว่าขั้นตอนวิธีการปฏิบัติอย่างไร นะครับ ซึ่งมีการสอนงานและขณะเดียวกันก็ขั้นตอนก็ สติกเกอร์ครับตัด เป็นตัวหนังสือเนี่ยครับใหญ่ๆเลยครับติด ก็ ท้ายสุดมาก็ไม่ได้ทำตามครับ ก็เกิดอุบัติเหตุ ไอ้นี่ก็คือเรื่องของตัวบุคคลด้วยอาจารย์
ครับ
คือบางทีเราอาจจะ พูดคุยทุกอย่างแล้วนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ย บางครั้งก็เป็นเรื่องของตัวบุคคลเนาะ นะครับบุคคลอาจจะ
ครับผม
พอไม่มีใครควบคุม ใกล้ชิดจริงๆนะครับก็อาจจะเกิดการที่ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนบางทีงานอย่างเช่นงานสมมุติงานอะไรเดียวงานเปลี่ยน ล้อรถยนต์ เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเงี้ยถอดเปลี่ยนยางเนี่ยนะครับ ก็คือ ถ้า โดยปกติแล้วช่างก็จะคงจะทำอยู่คนเดียวอยู่แล้วล่ะ นะครับ แล้วมีขั้นตอนวิธีการทำงานว่าการที่จะถอดตัว อุปกรณ์มันออกเนี่ยนะครับพวกอะไรเหล็กประกับอะไรต่างๆที่ประกับล้ออะไรต่างๆเนี่ยบางทีก็ อาจจะไม่ได้ทำตามขั้นตอนนะครับ ไม่ได้ทำตามขั้นตอนที่บอกไว้เสร็จแล้วพอเติมลมก็แทนที่จะใส่ลูกศรเข้าไปก่อนแล้วค่อยเติมอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าไม่ได้ใส่ลูกศรแต่ก็อัดลมเข้าไปเต็มที่เลยอะไรเงี้ยนะครับและไอ้ตัวประกับมันล็อกแน่นไม่แน่นไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วก็เอาตัว คีมล็อกไปล็อกคีบเอาไว้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ มันทำไม่ได้ครับพอถ้าลมมันอัดขึ้นมาปุ๊บ คีมล็อกที่ล็อกไว้มันก็เอาไม่อยู่นะครับมันก็ดีดออกเนี่ยก็ สุดท้ายมาก็คือโดนเรื่องของอะไรนะไอ้เหล็ก ประกับไอ้ล้อรถ นะครับ กระแทกเข้าตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ แขนขาหักกระดูกซี่โครงหักอะไรก็ว่าไปนะครับไอ้เนี่ยก็คือ ขั้นตอนมีแต่บางคน ไม่ได้สนใจในส่วนของขั้นตอนนะครับก็เป็นเรื่องของ man
อันนี้เป็นคนของเราหรือว่าของทางซัพพลายเออร์เขาอะครับ
ของซัพพลายเออร์ครับ
อืม
เป็นซัพพลายเออร์อาจารย์ ซึ่งตรงเนี้ยก็มันก็ลำบากนะครับในเรื่องของการควบคุมอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ
เป็นรถขนส่งถ่านหินอะไรพวกนี้เหรอครับหรือว่าขนส่งของขนส่งวัสดุอุปกรณ์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
เป็นรถ ตักครับเป็น
อืม
กระทะล้อรถตักเลยครับ
โอ้โห แสดงว่า
คือมีสิทธิ์ตายอะครับ
เออแสดงมันล้อใหญ่มาก
ใช่ครับ
<laughs> ล้อใหญ่มากโอเคโอเคครับเข้าใจกันแล้ว
ขนาดเจอรถพวกรถ10 ล้อเนี่ยก็
ก็แย่แล้วเนาะ
อาการก็แย่แล้วครับ
ใช่โอ้ล้อรถตัก
เจอล้อรถตักที่ ตายครับ
โอ้โหลาน
มีโอกาสตายได้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ที่แชร์
งั้น บางที ครับเนาะบางทีเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่ที่ คนด้วยเนาะนะครับจิตสำนึกของคน
ครับผม
ซึ่งเราก็พูดยากนะครับในส่วนนี้นะครับ
ครับ
อุปกรณ์ถึงแม้จะบอกว่าที่บอกว่าลงทุนดีแค่ไหนก็ตามครับแต่ถ้าคน ขาดในเรื่องจิตสำนึกเนี่ย พลาดทุกรายครับอาจารย์ เนาะเพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับคนจริงๆนะครับ มาพูดถึงเรื่องของการที่ อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ก็ควรจะแยกนะครับแยกจากคนนะครับในตัวกฎหมายเขาก็กำหนดอยู่แล้วครับว่า อย่างเช่น ทางเดินระหว่าง คนกับเครื่องจักรเขาก็จะให้เราตีช่องทางเดินใช่ไหมฮะซึ่งในตัวกฎหมายก็จะกำหนดเอาไว้อย่างนั้นนะครับแล้วก็จุดหมุนจุดหนีบต่างๆก็จะบอกว่า เราจะต้องไปดูในเรื่องของกาดที่ป้องกันนะครับรวมถึงเรื่องของระบบ การ ลงกราวนะครับลงสายดินในตัวของเครื่องจักรที่เป็นโลหะทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการดูในเรื่องของเครื่องจักรที่เรานำมาใช้นะครับรวมถึงเรื่องของตัวกาดมาเนี่ย นะครับ ไม่ควรถอด นะครับไม่ควรถอดในขณะที่มันยังทำงานอยู่นะครับในเรื่องของการที่จะทำงานกับมันหรือแม้แต่ในเรื่องของการที่ เป็นกลไกอัตโนมัติก็ตามนะครับ เหมือนอาจารย์เสกพูด สอนเรื่องอะไร RCA นะครับเรื่องของ ตัวกาดที่เป็นอัตโนมัตินะครับ
Cost Analysis กัน ครับผมใช่
ตัวเนี้ย ก็คือถ้าคนไปหลอกล่ออะไรต่างๆให้กับเครื่องจักรแล้วเนี่ยนะครับแต่เครื่องจักรมันยังทำงานได้ทั้งๆที่มันจะต้องหยุดแต่ว่ามันก็ยังทำงานได้เพราะว่าเนื่องจาก
ดัดแปลงครับอาจารย์
คน
เออ
ดัดแปลง
การดัดแปลง
นะครับ ไปดัดแปลงมันนะครับในเรื่องของทั้งๆที่มันมีระบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ นะไอสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ในเรื่องของ กาดนะครับกาดที่ จัดทำนะครับกาดที่จัดทำนั้นจะต้องมีการดูแลนิดนึงนะครับ บางอย่างจะเป็นฝาที่แบบเปิด ครอบนะครับครอบเปิดเข้าเปิดออกอะไรต่างจะต้องดูในเรื่องของ มันจะมีเรื่องของอะไรนะ การที่ตัวล็อกมันจะเป็นสนิมอะไรไหมนะครับก็จะต้องดูมันด้วยนะครับในชุดของพวกระบบเครื่องจักรต่างๆเหล่านี้การเปิดฝาครอบมันนะครับรวมถึงเรื่องของฝาครอบที่ข้างในมันจะเป็นโซ่เป็นเฟืองเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับต้องใช้ความระมัดระวังในการเปิดด้วยนะครับแล้วก็ในการถอดออกมานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ถ้าเป็นระบบสายพาน ลำเลียงก็จะเป็นพวก gearbox ชุด gearbox ของที่ไป ขับเคลื่อนตัวสายพานนะครับที่ถูกมอเตอร์หมุนขับนะครับตัวนี้ก็จะต้องระมัดระวัง นะครับในเรื่องของการถอดการเปลี่ยนนะครับ จะต้องมีการบำรุงรักษามันด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกาดนะครับ นะ เรื่องกาดต่างๆนะครับที่ใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมข้ามเรื่องกาดไปก็แล้วกันนะครับเรื่องของกาดนะ การเคลื่อนไหวของเครื่องจักรอันนี้เป็นมาตรฐานของทางต่างประเทศนะครับว่าเขามีมาตรฐานในการ เคลื่อนที่นะครับของตัว เครื่องจักรนะครับการเคลื่อนที่ของตัวเครื่องจักรนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่แบบ โทษนะครับ นะครับการ แบบหมุนรอบตัวเองนะครับหรือว่าหมุนกลับทางนะครับแบบหมุนไปมาไปมานะครับแล้วก็วิ่งเป็นเส้นตรงนะครับอันนี้ก็คือ ทุกอย่างเนี่ยมันมีตัวที่เป็นจังหวะที่จะมีช่วงของการ มีจุดหมุนจุดหนีบที่เราจะมีโอกาสที่จะเข้าไปสัมผัสกับมันนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการเคลื่อนที่ของตัวประเภทเครื่องจักรนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการกระทำนะครับการกระทำ การกระทำก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ การตัดนะครับ การเคลื่อนที่ในการตัดการเจาะนะครับการเฉือน การ อะไร มีการตัดการรูปแบบในการวิ่งนะครับที่มันเป็นแบบโค้งงอต่างๆนะครับไอ้นี่คือการเคลื่อนที่การเคลื่อนที่ของเครื่องจักรนะครับ ก็จะมีทั้งแนวดิ่งแนวตรงแนวต่างๆนะครับแล้วแต่นะครับในการออกแบบของ เครื่องจักรนะครับ ตัวเครื่องจักรต่างๆนี้ถ้าเราเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือเรื่องของการถูกหนีบนะครับชนกระแทกนะครับการถูก สัมผัสการเกี่ยว การดึงเข้าไปนะครับแล้วก็เรื่องของการ ถูกการพ่นเข้าใส่นะครับการพ่นเข้าใส่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกน้ำมัน นะที่ฉีดออกมานะครับแล้วก็มาโดนกับเรานะครับก็คือหรือไม่ก็เป็นประเภทสารเคมีนะครับเป็นพวกสารเคมีต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของการฉีดนะครับส่วนการหนีบการกระแทกการสัมผัสการดึงเข้าอะไรต่างๆเหล่านี้เราจะ คุ้นเคยกันเยอะนะครับในการอุบัติเหตุเนี่ยเรา ถือว่าเป็นหลักๆนะครับที่จะโดนหนีบโดนกระแทกโดนชนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเป็น basic ถือว่าเป็น basic ของอุบัติเหตุนะครับ การถูกหนีบเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของการถูก อัดนะครับถูกบีบ